ดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้ค่อยอยู่กับป้าจำลองพี่น้องว่าผู้ไทยเสียงดังจ้อยๆเบาผู้ไทย บ้านอยู่เขาวงพี่น้องมื้อนี้ นี่ละมาโตจริงเสียงจริงป้าจำลองพี่น้อง ได้เผลือมาฟะได้ผ้าขาวม้าอีแม่ครับมื้อนี้ผ้าขาวม้าอีแม่ตั้มเอง เอามาฟะเป็นกำลังจือนะครับนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
งามเนาะ
งามมาแล้วครับผ้าขาวม้ายายสะอาดครับจากเขาวงครับเนี่ยครับครับแต่ค่อยไปอยู่สุรินทร์นะครับ สุดยอดสุดยอด
ไปบ่ ไปถ่ายเพื่อนคอยอยู่บ่
จักหน่อยยังละผ้าไปท่าย
นี่
เนื้ออยู่สิเลอ
เขาเอาของมา
เขาเอาของมาบ่ป้าสบายเบิ่งป้าไปลอง
เออ ไปบอกอีตานั่นนะปะ อีตานะ
เขาเอาของมาเฮ้อป้าเนาะมันนี่นะ โอ
มาแล้วบอกของ
้ สุดยอดเลย
มาจากสิงคโปร์ค่ะ
ผู้ใจบุญนะบอกวันนี้นะ
ค่ะ
ส่งของมาจากสิงคโปร์สาธุได้บุญน้ำกันเนาะโอ้ยดีใจดีใจเด้ครับพี่น้องนี่แหละครับป้าจำลองตัวจริงเสียงจริงครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปเบิ้งนะป้าเนาะไป นี่แหละครับพี่น้อง ครับเป็น FC ป้าจำลองนะครับ FC ป้าจำลอง ครับเราจะไป ดูนะครับวันนี้ FC ส่งของมานะครับส่งของให้ป้าจำลองเนาะ โอ้ตำบักหุ่งกับคายคือเก่าอยู่วะวันนี้ฮะ
ขายแต่ว่าไม่เอาขยำ
เนาะ อ๋อนะครับเนี่ยลุงพลมาแล้วครับ ลุงพลมาแล้วอยู่ข้างหลัง พระเอกมาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปติดตามตอนต่อไปครับ